สวัสดีครับพบกับผมเองนะครับผมจากร้าน Numusic นะครับ วันนี้ผมมี อุปกรณ์เสริมสำหรับกีตาร์นะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะไปเก็บไว้ไหนนะครับ จะแบบไม่มีที่ไว้เก็บกีตาร์ดีๆนะครับผมนะผมมีมาแนะนำวันนี้ก็จะเป็น ที่แขวนกีตาร์นะจะเป็นตัวแขวนกีตาร์แบบทำจากเหล็กหนาอย่างดีนะครับผมนะ แบบเอาไว้ยึดผนังนะครับยึดกำแพงนะครับผมนะมีน็อตมีพุกให้นะครับผมนะเอาไว้ให้ท่านยึดได้ยึดได้ทั้งปูนทั้งเหล็กนะครับผมนะหรือท่านใดจะเชื่อมก็ได้นะครับผมนี่ เจ้าตัวนี้นะครับผมนะนี่อันนี้แบบเจาะนะครับแล้วก็อีกแบบนึงก็คือจะเป็นแบบเกี่ยวนะครับผมแบบว่าเอาไว้เกี่ยวกับพวกกำแพงนะครับ พวกที่เป็นแบบเป็นสันนะครับผมเกี่ยวได้นะครับนะ นี่สำหรับใครที่เป็นบ้านไม้นะครับนะเอาไว้เกี่ยวนะครับ ก็สองตัวนี้นะครับผมก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะท่านไหนสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับนะท่านไหนสะดวกนะครับผมเดินทางมาซื้อได้ที่ร้านนะครับผมทางร้านเราก็มีบริการจัดส่งให้ด้วยนะครับผมนะ นะครับก็ นะขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับผม